ำจริงๆเลยดูดิ มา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 เลยนะ ดูดิ
มันหิวอ่ะเด็ก
หิว มาเรียกเรียกให้หน่อยเรียกออกมาเลย
มา
เดินเดินเดินตามกัน เรียกไปเรียกไปเออเรียกไปดูวิ่งแต่เลยไปเรียกไป เออเรียกไป เรียกไปเรียกไปเออ เป็นขบวนอ่ะเรียกไป เดินเป็นขบวนแหละอ่ะ <laughs> เดินตาม อ่ะเร็วๆตุ้ยนุ้ยเดินไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆฝนมันตกอ่ะ ดูดิ มันวิ่งตาม วิ่งตาม <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วนะไปแล้วนะเดี๋ยวกัดนะลูกไปไปไป ไปเดิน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  ฝนตกอากาศเห็นนะ เป็นอย่างนี้แหละอ่ะ เข้ากล้องเหรอลูก มาเออกันใจมาเร็วเออกันใจมาเร็ว อันนั้นอันนั้นอันนั้น อันนั้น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 นะ โอเล่ ไปไป เดี๋ยวน้องตีไปไป มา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  อันนี้เนี่ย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  น้าดำก็มาน้องก็กินข้าวลูกน้าดำก็กินข้าวนะเดี๋ยวน้องก็กินข้าวอู้มีแต่คนสวยๆ ไปไป ไปลูกไปเดินเดิน มีแต่คนสวยๆไปลูกไป โอเค